สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนโหลดเกมนี้กันเลยนะครับรีบอร์นอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ แต่ไม่ได้ลงเซฟนะ นะครับ เกมนี้เลย แม่งโคตรมันเลยครับ แต่ผมชอบเป็นเล่นเป็น ฮิบาริ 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 ครับฮิบาริ ถ้ามีโอกาสได้สอนลงเซฟก็ก็จะมาสอนเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเล่นให้ดูสักตาหนึ่งก่อนนะครับ ตัวกากๆนี่แหละกูเล่นไม่เป็น วิธี วิธีการกดเข้าให้เรามา ตรงนี้นะครับเนี่ยปุ่มโอเคตรงนี้หรือว่าให้เรากดอันนี้เลยก็ แต่ผมจะกดอันนี้เลย กดดักมืดไปเลย กดโอไปการตกลงนะครับ โคตรนอโเลย บาลิ ฮิบาริของพี่ ครับ ฟอย โอชาชิมหาย โคตร slow motion เฮือ น่ะผมเกลียดท่านี้ ไอตัวนี้มันก็โหดอยู่นะ มันโหดหรือมันหรือกูกากวะฮะ อืม นี่เป็นยังไงเป็นยังไง ถอยถอยด้วย กูกันอยู่เว้ย เอาเอากล่องไป ให้มันรู้ว่าใครเร็วกว่ากันเฮ้ย ชุบกันดิ เอาเชือกเอาเชือก เข้าบวกอีกแล้ว มาบวกตี ยา กันอือ อือ งอ อีกเชือก ลุกเนี่ยแล้วก็ยืนขึ้นมา ยืนขึ้นมาก็โดนสวนกลับ สวนเหมือนเดิมกูไม่ให้มันโจมตีกูหรอก ใช้กล่องพิเศษเลย อืม เป็นการป้องกันนะครับ ส่วนปุ่มเดิมจะใช้ปุ่มไหนก็ได้นะครับ อ้าว ชุบ อืมเป็นยังไงล่ะ ฟันแตกแล้วก็ วิ่งมาแล้วก็ฟัน หัวไม่โดนหัวแต่โดน ไป แต่ผมถ่ายคลิปไงมันเลยสลู นี่ แซง อือเอออือเอออือ อืออือ อือ งอเป็นไง มามึงจำคำกู ใส่ สมองของมึงไว้ นี่ โง่ยเชี่ย พอกูมามึงก็หนีอ่ะ โอ้มึงอะไรของมึงกันไว้รอเลย ไอ้ ซิงแอะแอะแอะ แอะ อืม กดโอไม่มีอะไรนะอืม เป็นไง ฟันพลังของมือ ไปหามึงเลยเสี่ย โคตรซุปเปอร์ซุปเปอร์ เออ นี่เด้ตาย ตายยังวะโอเคตายแล้ว โอเคนะครับ ส่วนวิธีการโหลดนะครับ ขั้นแรกให้เรามี สามแอปนี้เลยครับแอปที่หนึ่ง พี พี เอส เอส พี พี เนาะ แอปที่สองนะครับ ยู ซี Browser นะครับใช้ในการดาวน์โหลดอะไรหรือคุณคุณจะใช้ Chrome ก็ได้นะครับ แอปที่สามแอปแตกไฟล์ของเรานะครับแต่แอปนี้ไม่ต้องใช้เลยครับ ครับแค่คุณ กดไปที่ลิงก์ผมนะครับ กดไปที่ลิงก์ผม แป๊บหนึ่งนะรอมันก่อนเดี๋ยวผมจะ คัดลอกลิงก์ของผมไปด้านล่างคลิป ใส่ให้นะครับ แป๊บหนึ่ง ไปเขียนใส่ก่อน โอ้เชิด นี่ก่อนอันนี้นะ โหลดแล้วเล่นได้เลยนะครับคือโหลดไฟล์เกมของผมเสร็จเล่นได้ทันทีเลยนะครับ นี่ลิงก์เกม กด กดไปที่ นี่ครับมันจะขึ้น ยู อาร์ แอล เอส สั้นของคุณและรับการชำอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ สักอย่าง รอมันก่อนนะครับ รอสักครู่รอสักครู่ ช้าชิบหายเลย นี่ครับอันนี้ก็จะ ขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอะไรให้คุณกดบล็อกนะครับกดไปบล็อกนะครับแต่ของผมแม่งไม่ขึ้นเฉย แล้วคุณก็รอห้าวิกดข้ามนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับรอห้าวิ ไอเชี่ยนี่มันกดกากบาท กดกากบาทนะ เชี่ยนี่มันเชี่ยเลยวะกดข้ามไปเลย กดบล็อก นี่ผมวิ่งจากช้า ช้าเกิน เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอน ขึ้นเสร็จนะครับ อ่ะ กดก็ไม่ติด What the heck นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้คุณรอนะครับไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมัน นี่ครับ พอ มันหายเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอะไรให้คุณดาวน์โหลดสักอย่างนี่แหละนะครับ นะ นี่นะครับนี่ กดดาวน์โหลดเสร็จไปนะครับ คุณก็เข้า ppsspp ของคุณได้เลย อืมไม่ต้องทำอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดี กราบอีกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เนาะบ๊ายบาย